ตอนนั้นก็เจนนุ่นโบมาอะไรที่เป็นคลิปเต้นอะไรเงี้ย
ใช่
ครับ
โอ้มาหมด
ใช่
อย่างพระเอกหนุ่มสายหล่อกล้ามแน่นอย่างมิกทองระยะเนี่ยใครจะเชื่อว่าเป็นขาแดนเหมือนกัน คุณผู้ชมเรามีหลักฐานนะ
อ่า
เอาลองไปประมวลมาให้ดูนะเชิญนะ
เสื้อแดงใครอ่ะ อ๋อ
เออผู้หญิงนี่น้องเปรี้ยว
อ๋อแต่มีนี่เขาเป็นคนในเด็กในสังกัดพี่เอใช่ไหม เฮ้ยนี่นี่เมืองไทยเหรอ
เขาใหญ่ไหม
เออเหมือนร้านอาหารเขาใหญ่หรือไม่ก็ที่พัทยา
โอ้โห
อ่าเป็นไง
แม่ คือได้ทุกแนวจริงนะคุณผู้ชม
ครับ
น่ารัก
ไม่ธรรมดานะเขาบอกว่าผ่านการฝึกฝนมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ เขาบอกว่าไม่ได้แบบอยู่ดีลุกขึ้นมาเต้นไรเต้นกานะนี่เขาฝึกมาด้วยนะ
เหรอ ครับ
แล้วเวลาดูไหมเวลาผู้ชายเวลาขายาวแขนยาวอ่ะมันจะรู้สึกเก้งๆก้างๆหน่อยมิกเองเขาบอกว่าตอนแรกที่เต้นนะเขาก็รู้สึกอย่างนั้นเยอะเหมือนกัน
อืม
ก็เลยขอฝึกเยอะหน่อยเวลาพักกองละครทีไรนะต้องชวนเพื่อนนักแสดงเนี่ยไปมาเต้นอัดคลิปกันเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะกับน้องเปรี้ยวเนี่ยเออ
เต้นไปเต้นมาคุณผู้ชมแฟนคลับถึงขั้นยกฉายาให้เลยพระเอกเอวพริ้ว
ว้าว
เออ
อืมคุณมิกก็บอกว่าเขินเหมือนกันนะครับกับฉายานี้แต่ว่าแฟนคลับชอบก็ดีใจนะฮะตอนนี้เนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ยก็มีแต่คนเรียกร้องอยากให้ทำคลิปเต้นอีกนะฮะก็
ค่ะ
มีเสียงของพระเอกด้วยก็ไปฟังกันหน่อยดีกว่า
เชิญจ้า
เราเราก็แบบมีเริ่มมีเริ่มเต้นบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบโอ้ยแฟนๆเขาแฟนๆพี่น้องๆแฟนๆคลับเขาก็ชอบอะไรเงี้ยเขาบอกโอ้ยอยากเห็นบ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วพอเวลาเราไปไหนเราแบบมีมี feel มีเอ้ยโอเคนะมีคนแบบเอ้ยคลิปนี้โอเคน่ารักดีผมก็เต้นเต้นดูอะไรเงี้ยฮะมันก็อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่ามันก็โอเค
ซ้อมนานว่าแต่ละท่า
นานครับผมผมค่อนข้างซ้อมนานเหมือนกันครับเพราะว่ายากนะฮะผมว่าการเต้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับแล้วเราแบบค่อนข้างตัวสูงด้วยอะไร
พอคนแซวรู้สึกไงบ้างว่าเป็นพระเอกเอวพริ้ว
เขินเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ก็ขอบคุณครับก็ขอบคุณครับผมถือว่าถือว่าเป็นคำชมส่วนใหญ่เขาก็แบบ เขาเขาก็ชมว่าเราก็น่ารักนะในในแบบของเรานะครับผมก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยฮะก็แต่หลายๆคนก็มีแบบ เอามาอีกนะชอบนะอยากดูอีกนะอะไรผมผมก็ ฟังแล้วผมว่าเขาเขาจริงจังหรือเปล่าหรือว่าเขาแกล้งเราอะไรเงี้ยแต่ก็โอเคเราก็เต็มที่ครับผมเขาก็น่ารักดี
อืม
กลายเป็นสายเต้นไปแล้วแหมจริง
ทำมาเถอะผ่อนคลาย
อืมอ่ะ